ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตา 12 ราศี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ ถือเป็นดวงดาวใหญ่ที่ให้คุณกับดวงชะตากับคนทั้ง 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนกล่าวไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงปัญญา การศึกษา การแพทย์ งานด้านวิชาการ ศาสนา ผู้ใหญ่ กฎหมาย ศีลธรรม คุณธรรม ความดี ความถูกต้อง ดาวพฤหัสบดีคือดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตำแหน่งใด ก็จะให้คุณกับดวงชะตาคนคนนั้นในทุกๆเรื่อง อีกทั้งมีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าดาวดวงอื่นจะไม่ให้คุณกับดวงชะตา แต่หากเจ้าชะตาคนใดมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ และทำให้รอดพ้นอุปสรรคปัญหาทุกอย่าง โดยปกติแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรในแต่ละหนึ่งราศีใช้เวลาประมาณ 1 ปี โดยตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าไปยังลัคนาราศีเมษ ได้ตำแหน่งโหราศาสตร์เรียกว่าตำแหน่งราชาโชค ซึ่งในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งราชาโชคว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดังนั้นดาวพฤหัสบดีในราศีเมษนั้นจึงถือเป็นตำแหน่งที่ดีที่ให้คุณ เปรียบเสมือนกับโชคของพระราชาหรือโชคดั่งราชา ซึ่งหากพระราชาถูกใจผู้ใดก็จะให้โชคลาภ หรือเปรียบเสมือนว่าเจ้าชะตาจะเป็นดังเช่นพระราชา คือเมื่อคิดหวังสิ่งใดก็จะมีคนจัดสรรมาให้และได้มาแบบง่ายๆ ทั้งนี้ราศีเมษถือเป็นตำแหน่งดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทย เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาทับดวงชะตาจึงถือได้ว่าดวงชะตาของประเทศและของโลกจะกลับมาดีขึ้นและถือเป็นข่าวดีสำหรับทุกคน ส่วนผลของการย้ายของดาวพฤหัสบดีที่มีต่อดวงชะตาของคนลัคนาทั้ง 12 ราศีนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้
ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมภ์ ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนในเรื่องการเงิน การหารายได้ และโชคลาภของคนลัคนาราศีกุมภ์ ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีมีน ถือเป็นตำแหน่งเกษตร สร้างความมั่นคงเข้มแข็งให้คนลัคนาราศีกุมในเรื่องของการมีรายได้รายรับ มีเงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภ จึงถือได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเป็นปีที่คนลัคนาราศีกุมประสบความสำเร็จในด้านการเงินและโชคลาภ ต่อมาเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษหลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในตำแหน่งสหัชชะหมายถึงเพื่อนญาติพี่น้องการติดต่อสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ๆ การทำสัญญารวมไปถึงการติดต่อ การพูดคุยกัน การเข้าสังคมใหม่ ซึ่งเรื่องเหล่านี้จะนำพามาซึ่งรายได้และโชคลาภสำหรับคนลัคนาราศีกุม ดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีให้คุณในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเข้าสังคม จึงเป็นปีที่คนลัคนาราศีกุมควรแสวงหาโอกาสในการเข้าสังคมใหม่ๆ หรือการพบพูดคุยกับผู้คนจำนวนมาก เพราะมีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์ในการสร้างโอกาสในการหารายได้ หรือมีโอกาสต่างๆในเรื่องโชคลาภในชีวิตตามมา โดยคนลัคนาราศีกุมจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินและได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องโชคลาภจากผู้ใหญ่เจ้านาย โดยคนลัคนาราศีกุมจะมีโอกาสได้เงินมากขึ้น หรือได้ทรัพย์สินในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ญาติพี่น้องเพื่อนของคนลัคนาราศีกุมจะเป็นคนนำพามาซึ่งโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้ รวมไปถึงการที่นำพาโชคลาภมาให้ด้วย ส่วนคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าเซลล์หรือมีการติดต่อเจรจาธุรกิจกัน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโชคลาภ สามารถสร้างเงินรายได้มากกว่าเดิม ในส่วนของชีวิตส่วนตัวของคนลัคนาราศีกุมนั้น ญาติเพื่อนพี่น้องและสังคมของคนลัคนาราศีกุมจะเป็นกลุ่มคนที่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ทำให้คนลัคนาราศีกุมมีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จ รวมไปถึงในช่วงที่คนลัคนาราศีกุมมีความทุกข์ใจก็จะมีคนคอยสนับสนุนและคอยให้กำลังใจ อย่างไรก็ตามในช่วงแรกที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาให้ผลบวกนั้น ชีวิตของคนลัคนาราศีกุมเองยังถูกกดดันด้วยดาวราหู จึงต้องเตือนว่าการเลือกคบคนเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่คนลัคนาราศีกุมนั้นเลือกคบเพื่อนที่ดีหรือสังคมที่ดีก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนลัคนาราศีกุมได้รับโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง แต่ในทางกลับกันหากคนลัคนาราศีกุมไปคบหรือพบเจอกับคนที่ไม่ดีสังคมที่ไม่ดี การเลือกสังคมผิดชีวิตของคนลัคนาราศีกุมก็จะตกต่ำลงไปด้วย อีกทั้งคนลัคนาราศีกุมยังมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ทับลัคนาอยู่ จึงเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกุมจะมีความทุกข์ใจจากอุปสรรคต่างๆมาก แต่ด้วยดาวพฤหัสบดียังคงส่งผลดีกับดวงชะตา ดังนั้นคนลัคนาราศีกุมที่มีความทุกข์ใจให้ลองเข้าปรึกษาผู้ใหญ่คนในครอบครัว ญาติหรือเพื่อนสนิท เพราะจะได้รับคำตอบหรือมีการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนเหล่านี้ โดยสรุปหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้ว ดาวพฤหัสบดีให้คุณกับดวงชะตาในเรื่องการได้พบเจอผู้คน และการเข้าสังคม การได้พบกับนักวิชาการผู้ใหญ่ที่ให้ความรู้ หรือให้โอกาสในเรื่องของโชคลาภทางการเงิน หรือโอกาสในการสร้างรายได้ ผู้ใหญ่เจ้านายจะให้โอกาสในเรื่องของอาชีพ หรือให้ทรัพย์สินเงินทอง รวมไปถึงเพื่อน พี่น้อง ญาติจะพึ่งพาได้